uPrinterShop สวัสดีครับ วันนี้จะพามา unbox เครื่องพิมพ์หมึกแท้งที่ได้รับความนิยมมากในขณะนี้ ที่มีชื่อรุ่นว่า Epson SureColor SC T สามหนึ่งสามศูนย์ X หมึกแท้งนั่นเองครับ กล่องก็จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผมก่อนอื่นเลยเราก็ต้องแกะออกมาจากกล่องนะครับผมก็จะเห็นเครื่องพิมพ์วางอยู่ด้านใน จากนั้นก็แกะพลาสติกออกจากตัวเครื่องให้หมด ย้ำว่าออกให้หมดทุกจุดจริงๆนะครับผมและอย่าลืมในจุดของคัตเตอร์ด้วยนะครับผม
อุปกรณ์ภายในกล่องมีอะไรบ้าง สาย ยู เอส บี สาย power แผ่น driver คู่มือการใช้งาน สาย Universal Plug ถาดรองกระดาษขาออก และหมึกแถมอีกหนึ่งชุด
เหมือนที่บอกไปตอนแรกนะครับผมอย่าลืมเช็คในส่วนของคัตเตอร์ด้วยเราควรเอาตัวล็อกคัตเตอร์ออกก่อนซึ่งจะอยู่ในบริเวณตรงนี้นะครับผมจะมีพลาสติกครอบอยู่นั่นเองเมื่อนำเครื่องไปวางในตำแหน่งที่ต้องการแล้วเราก็ทำการเติมหมึกเข้าไปในแท้งให้ครบทุกสีเลยโดยขวดหมึกจะเป็นสูญญากาศเพียงแค่นำขวดไปเสียบตามช่องให้ตรงสีหมึกก็จะไหลออกมาเองโดยไม่ต้องบีบเลยปริมาณที่ควรเติมก็คือขีดด้านบนสุดของแท้งนั่นเองจะสังเกตเห็นขีดด้านบนสุดแบบนี้เลยเราก็ทำแบบเดียวกันนี้นะครับให้ครบในทุกๆสีให้เรียบร้อยและในขวดก็จะเหลือหมึกอยู่นิดหน่อยเพื่อเก็บไว้เติมหลังชาร์จหมึกเสร็จนั่นเองครับเห็นไหมครับในขวดหมึกจะมีหมึกเหลืออยู่นิดหน่อย
ต่อมาก็เสียบสาย power ได้เลย โดยบริเวณที่เสียบจะอยู่ด้านหลังของเครื่อง และจะมีช่องเสียบ LAN ยู เอส บี Option ด้วยนะครับผมอยู่ด้านหลังแบบนี้เลย
จากนั้นก็กดปุ่มเปิดเครื่องตรงนี้ได้เลยครับและขั้นตอนต่อมาเลือกภาษาเครื่องนี้จะไม่มีภาษาไทยนะครับผมจากนั้นเราก็กดดันต่อไปได้เลยและเลือกรูปแบบวันที่นะครับผมตั้งเวลาวันที่ได้เลยแล้วกดโอเคต่อมาเลือกรูปแบบของเวลาครับและตั้งเวลาได้เลย และกดโอเค แล้วเครื่องก็จะให้เราเช็คตัว maintenance box นะครับผมหรือว่าผ้าซับหมึกนั่นเองจะอยู่ด้านหลังเราก็เพียงแค่ดึงออกและเสียบเข้าไปใหม่แล้วเครื่องก็จะประมวลผล จากนั้นจะมีข้อความขึ้นมาให้กด proceed ได้เลย และกด start ได้เลยครับจากนั้นเครื่องก็จะเข้าสู่กระบวนการดูดหมึกเข้าสู่ระบบภายในเครื่องนั่นเองขั้นตอนนี้ห้ามยุ่งเกี่ยวกับตัวเครื่องเด็ดขาดนะครับผมที่หน้าจอแสดงผลจะขึ้นเวลาเท่าไหร่ก็ช่างนะครับผมปล่อยให้เครื่องเนี่ยชาร์จหมึกจนเสร็จสมบูรณ์ จะสังเกตเห็นหมึกที่เหลืออยู่ภายในขวดนิดหน่อยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยเครื่องก็จะเข้าอยู่ในหน้าจอปกตินะครับผมพร้อมที่จะใช้งานแล้วจากนั้นเราก็เติมหมึกที่เหลือเนี่ยเข้าไปในแท้งให้หมดทุกสีเลยครับ
Yes.
จะเห็นได้ว่าเครื่องมีการดูดหมึกเข้าสู่ระบบไปอย่างละครึ่งแท้งเลยแต่เมื่อเราเติมหมึกที่เหลือใส่ลงไปหมึกก็จะอยู่ในปริมาณขีดที่สองของแท้งนั่นเอง ต่อมาเราก็เทสหัวพิมพ์โดยการ nozzle check เพื่อดูว่าหัวพิมพ์ออกครบหรือไม่ เท่านี้เครื่องก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วครับ สำหรับวันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมวันนี้ uPrinter ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ